สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้องเทียและน้อง แอล ที หลังจากกลับมาจากสปปลาวเฮากันย่างชมสวนแล้ว รู้สึกว่าหญ้ามันรกแล้ว ทางนี้พุ่น กำลังซ่อมเครื่องตัดหญ้า เครื่องตัดหญ้าก็พัง พอดีย่างเบิ่งสวนแล้วรู้สึกว่ามันเริ่มรกแล้ว บ่ได้ทำความสะอาดสวน หลายเดือนแล้วทางใต้นะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นช่วงหน้าแล้ง หน้าแล้งมันก็หญ้าบ่ค่อยยาวปานใด แล้วก็ มันบ่ค่อยรกปานใด ตอนนี้มันก็เริ่มมีฝนมาแล้ว มันก็เริ่มหญ้าก็เริ่มขึ้นแล้ว ตอนนี้เราก็เริ่ม ซ่อมเครื่องตัดหญ้าทนขนาดเครื่องนี้พี่น้อง ซื้อตั้งแต่เราออกมาอยู่โคกหนองนาแรกๆเลย เครื่องตัดหญ้านี่ ตั้งหลายปีแล้วนี่ สองพันกว่าบาท ทนทานเครื่องตัดหญ้าเครื่องนี้ เคยเรากำลังซ่อมอยู่ พังก็ซ่อมใส่ พอซ่อมได้ก็ซ่อมใส่ไป สบายดี
สวัสดีครับ เปลี่ยนใบไหม
เปลี่ยนใบ เปลี่ยนใบกับซ่อมอันนี้มันไม่ อันนี้มันหักหลายเทื่อแล้วนะ อันอันนี้มันนี่ มองอันใส่จับมันนี่
อ๋อ
หักหลายรอบแล้ว เปลี่ยนใหม่ กับเปลี่ยนใบ ใบมันเปลี่ยนใหม่ เพราะว่า บ่อยากเข้าแล้ว ถอดยากที่บ่ได้ถอดโดน
ใบมันสั่นละ เป็นไหม
อืม ใบมัน
ใบเหียน
เหี้ยนเข้าแล้ว ใช้งานดุ ตั้งแต่อยู่สวนเราก็ใช้เครื่องนี้ละตัดหญ้าตัดหยัง ใบเหี้ยนเข้าแล้ว ใช้งานคุ้มขนาดเครื่องตัดหญ้าเครื่องนี้ ตั้งแต่เราออกมาอยู่สวน เพิ่นกำลังหมุนเอาใบออก
ออกบ่ได้ โดนได้ขี้แมงกินละ
บ่ได้เอาออกจากเทื่อมีแต่ ฝนมิดมันแล้วก็ตัดโลด บ่ได้เปลี่ยนจักเทื่อ คอปเปอร์ พากันไปเล่นน้ำมาฮ้อนตัวเปียกอยู่หมาก็ได้ ขาใหญ่ที่เอาเล่นอยู่เทิงเรือน เดี๋ยวจังสิพาพี่น้องย่างชมสวน กับเบิ่งกระท่อมแน่ว่าซั่นพี่น้องคอมเมนต์มา พาเบิ่งกระท่อมแน่ฮอดไซแล้วกับสวนผัก ตอนนี้แดดเปรี้ยงเลย เดี๋ยวเราทามันแดดอ่อนก่อน เดี๋ยวเราเข้ามาเบิ่งสวนผักของเรา หลังจากที่ บ่ได้เข้าสวนผักเลย ตั้งแต่อันน้องปิ้นเมื่อบ้าน แต่เมื่อสปปลาวเมื่อก้นมันพุ่นล่ะ ก็เลยบ่ได้เข้ามาสวนบ่ได้ดูแลสวนเลย รกขนาดเลย แล้วก็มันบ่เป็นระบบระเบียบ ผักเราก็อยู่แบบ <laughs> อยู่แบบตามสภาพเลย พูนผักหอมก็ขี้หลายคัก บ่ค่อยได้รดน้ำบ่ค่อยได้หยังแน่น้องปี้ก็มีแต่เปิดน้ำใส่ ยังบ่ทันได้ลงสวน เดี๋ยวหาเวลาพุ่นล่ะ ตอนนี้ก็ กลับมาบ้านกับ เบิ่งบ้านดูแลบ้านยังบ่ทันได้ลงสวน เดี๋ยวลงสวนดูแลสวน ให้มัน สะอาดหูสะอาดตา ปลูกผักปลูกหยังใหม่ ซุ้มหมากมะละก็หลายคักพู้นนะห้อยอยู่พู้น หมากมะละ ตอนนี้ก็ปล่อยแบบนี้ซะก่อน เดี๋ยวค่อยดูแลใหม่ นี่เป็นเครือมักบวบมักอึมักบวบเหลี่ยม เซแล้ว นี่เสามัน รับน้ำหนักบ่ไหว เซ เดี๋ยวน้องปิ๊ดจังอัน ดึงขึ้นมา แล้วก็ เอาไม้เสามันมาใส่ไม้ เบิ่งหมากอันบวบเหลี่ยมเฮาหลายคักขนาดเด็ดไปไว้แน่แล้วได้นี่อันนี้เริ่มแก่ไปแล้ว หุ่นเทิงๆหุ่นกะ ยังบ่ย้อยลงมาหุ่น ป้า มักบวบหอม มันปิ้นบ่เห็นได้นี่ จนว่าลูกใหญ่แล้วหุ่นน่ะ โอ้ย <laughs> หูเบิดแล้ว พุ่น เอาไว้เฮ็ดแนวซะ ย้อยยังๆอยู่พุ่นน่ะ มันอยู่ทางเทิงเราบ่เห็นมันบ่ย้อยลงมา บ่ยอดลงมา ต้องดึงขึ้นมาแล้วก็เอาเสาใส่ไม้ เสาข้างนี้โดกผุแล้วเซ พุ่นบ่มักบวบมักหยังกะ ห้อยอยู่พุ่น บ่อึดแนวย่างแนวกิน อยู่สวนเฮา ปลูกผักไว้กินเอง อันนี้ก็เป็น ผักติงโตนี่ ต้นมะพริกมะพริกนี่โอ้ยหลายคักเด้อ มะเผ็ดของเฮา ต้นถั่วพูพร้อม มะกล้วยเฮาก็เครือบักใหญ่ อันนี้เป็นขิง ขิงเนาะปิ้นซื้อมาแต่สปปลาวขิงน้อยเด้นี่ หอมขนาดเลย แล้วดินมันงามบัดนี้ใบใหญ่คัก งาม มะกล้วยเฮาพุ่นนะ มีเครือมะกล้วยพร้อม เดี๋ยวย้ายน้ำกัน มะเขือเฮากันหลาย เก็บไปอยู่ในตู้เย็นนะสองถุงบักไง กินน้ำก็บ่ทัน สุก ต้นนั่นกระแดงหมดแล้ว ใบเหลืองเนี่ยเพราะว่าน้องปิ้นก็บ่ได้เข้ามาดูแลมัน บ่ได้มาสนใจ นำสวนผักมันไหนตั้งแต่เมื่อบ้าน ยากหลายแนว เดี๋ยวเราค่อยมาลงสวนใหม่ ปรับสวนใหม่ ปลูกผักปลูกหยังใหม่ ตอนนี้ก็ปล่อยไว้จังซี่ซะก่อน เดี๋ยวเปิดน้ำใส่ก่อน ใส่สปริงเกอร์ หมุนเอา จังบ่ได้หด ค้างมาทั่วกะขี้หลายแล้ว เดี๋ยวรื้อออกปลูกใหม่ เพราะว่าน้ำเฮาบ่อึด ตอนนี้ก็เริ่มเข้าหน้าฝนแล้วผู้ใดก็เริ่มเฮ็ดไร่เฮ็ดนา สวนผักก็ ปลูกหน้าฝนบ่ค่อยคักปานใด คันว่าปลูกเป็นผัก นะเปิดน้ำใส่ซะก่อน แห้งแล้งขนาดเลย สวนผักน้อยๆของเฮานี่ยังได้ส่ำนี้ นี่เด้กระท่อมของเฮาพี่น้องว่า ถ่ายกระท่อมให้เบิ่งแน่นั่น กระท่อมของเฮาก็ยังคือเก่า นั่น บ่ทันได้ปูพื้น มีแต่มุงแล้ว ยังบ่ได้ปูพื้นพื้นอยู่ เดี๋ยวมีเงินพุ่นล่ะจั่งปู สวนผักเดี๋ยวน้องปิ้นก็สิมา โละออกให้เบิดเลยแล้วก็ขุดแปลงใหม่เอาดินมาใส่ใหม่ หว่านผักไว้กินใหม่ มะเผ็ด มะเผ็ดนี่เต็มตู้เย็นแล้ว มะฮุ่งเขาก็เริ่มออกมากแล้ว พูนน่ะ มะเผ็ดนะพี่น้อง เดี๋ยวน้องปิ้นสิเก็บโละออกแล้วก็ใส่ปุ๋ยใหม่ให้มันแตกใหม่ให้มันออกมากใหม่ เก็บกินได้ตลอดมะเผ็ดของเรา มะฮุ่ง ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ย สวนผักก็เลยยักเหลืองๆแน่นี่ บรรยากาศทางหน้าบ้าน รู้สึกว่าลมวีวี ครึ้มฟ้าครึ้มครึ้มฝนมาพุ่น พายุฤดูร้อนนี่ตาย้านแท้เด้อมันมายามใด บรรยากาศสวนยามมื้อแลงก็สิประมาณนี้ น้องที่เอา แอล ที ก็เล่นน้ำอยู่พุ่น เล่นน้ำอยู่สระเปิดน้ำใส่เพิ่นเล่นยามร้อน <coughs> เบื้องต้นหางนกยูงของเรา ออกดอกแดงเต็มโคกหนองนามีอยู่สองต้น บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนสงสัยฝนสิตก ฝนมา สวนผัก <laughs> เละขนาดเลย ยังบ่ทันได้อัน ลงมือเฮ็ดกับมันแต่มาแต่สปปลาว เราเป็นกันยากหลายอย่าง แล้วน้องที่เอ๋วก็สิ เปิดโรงเรียนแล้ววันที่หกนี่ เดือนหน้านี่น้องเอลทีกะ เริ่มเตรียมตัวสิไปโรงเรียน ก็สิไปให้อยู่โรงเรียนพุ่นละวันนี้ ให้เพิ่นไป อยู่กับหมู่ อยู่กับหมู่อยู่กับครู ยามมื้อแลงเราก็ไปรับ ให้เพิ่นไปโรงเรียนใช้ชีวิตอยู่กับหมู่เบิ่งเด็กน้อยส่ำนี้ไปเล่นไปกิน อยู่กับหมู่อยู่กับสังคม สังคมของเด็กน้อยเนาะ น้องปิ่นก็สิเริ่มขายของกลับมาขายของคือเก่า น้องปิ่นก็สิหานั่นหานี้มาขาย อย่าลืมถ้าอุดหนุนกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวถ้าน้อง เอลทีไปโรงเรียนกันเดี๋ยวน้องปิ่นสิหาของมาขาย พอได้ค่าขนม ให้น้องที่เอลเอลทีไปโรงเรียนนั่นเพิ่นไปโรงเรียนแล้วน้องปิ่นก็มีเวลา เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หาขายของคือเก่าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแม่ปิ่นน้องเทียและน้องเอลทีเนี่ยเด้อ สบายดี